พูดเลยหน่อยนะครับพูดเลยหน่อยครับ
ไม่มีอะไรครับก็ขอโทษ พี่เขาแล้วก็กระทบกระทั่งกัน มันก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะก็ ใจร้อนกัน ผมก็ไม่ ก็สั่ง ผมก็ผิดผมก็ผิดยอมรับผิดก็จะขอโทษ
ครับน้องครับ
ครับของผมก็ส่วนผมก็จริงก็ ไม่มีอะไรไม่ได้ติดใจขอความอะไรกับพี่เขาครับ ก็ตามที่ท่านนายกสมาคม
ครับ ขออนุญาตเรียน
กีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับ
ท่านพลเอกเดชา
ที่เคยเขาให้นโยบายไว้กับ
เห ศรีนะครับ ท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
นักจักรยานที่จะมาเก็บตัวแล้วก็จะไป แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ต่างๆเขาก็จะให้นโยบายไว้ตลอดว่า
ก็ขอสวัสดีทาง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารนะครับ
หนึ่งก็คือเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬา แล้วก็สองก็
ท่านผู้
ให้ปั่นให้เป็นมิตรกับประชาชนที่เราที่จะต้องไปอยู่ตลอดเขาให้นโยบายไว้ตลอดอยู่แล้วครับ
บังคับการ
ก็ส่วนผมก็ไม่มีอะไรไม่ติดใจเอาความครับ
โอเคขอบคุณครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจ
ผมแจ้งความเอาแจ้งครับเอาอะไร แจ้งเลยออกมาเอามาขึ้นแจ้ง แจ้งแจ้งตำรวจเลย เอามาเลย มาทำไมผมยังไม่ได้ยิง ผมยังไม่ได้ยิงไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมมันจับผมทำไมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว